PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ คือบทบาทที่สำคัญมากๆของวิศวกรค่ะ ในกระบวนการทดลองทางคลินิกเพื่อพัฒนายาใหม่ๆ
ครับผม
ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องการแพทย์ล้วนๆเลย แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจากโมดูลท้ายๆของหลักสูตรเลยนะคะ เขาเน้นย้ำว่าจริง ๆ แล้ววิศวกรรมนี่แหละคือเหมือนเป็นกระดูกสันหลังเลยขาดไม่ได้ในทุกขั้นตอนเลยค่ะ แถมมีกรณีศึกษาให้ดูด้วย
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังยาแต่ละตัวเลยที่จะเข้าสู่การทดลองทางคลินิกได้เนี่ย มันคือกระบวนการทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนมาก เพื่อให้ได้ยาตัวอย่างที่ทั้งปลอดภัยมีคุณภาพ แล้วก็ผลิตได้ทันตามความต้องการด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูรายละเอียดกันนะคะ เริ่มจากวิศวกรรมกระบวนการหรือ process engineering ก่อนเลย ในข้อมูลเขาบอกว่าบทบาทของวิศวกรกลุ่มนี้เนี่ยจะต่างกันไปในแต่ละเฟสของการทดลองใช่ไหมคะ
ครับผม
อย่างช่วงแรกๆ เฟส1เฟส2ก็จะเน้นออกแบบกระบวนการผลิตที่ยังเป็นสเกลเล็กๆ อยู่ พวกการสังเคราะห์ตัวยาสำคัญหรือ API หรือการเตรียม formulation สูตรยา รวมถึงการควบคุมปัจจัยต่างๆ ด้วยอย่างอุณหภูมิความดันอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องครับ แต่ความท้าทายสำคัญมาก ๆ ที่ข้อมูลเขาเน้นย้ำมาเลยนะ คือเรื่องการขยายขนาดการผลิตหรือ scale up สำหรับเฟส 3 ที่ต้องใช้ยาในคนจำนวนมาก
อ๋อค่ะ
คือสิ่งที่ทำได้ดีในสเกลแลบเล็ก ๆ เนี่ย พอจะขยายไปผลิตในถังปฏิกรณ์ขนาดใหญ่จริง ๆ มันอาจจะล้มเหลวไปเลยก็ได้
ค่ะ
วิศวกรก็ต้องใช้ความรู้เรื่องunit operations การออกแบบกระบวนการย่อยๆ แล้วก็ reactor design คือการออกแบบถังปฏิกรณ์ให้มั่นใจว่าพอสเกลใหญ่ขึ้นแล้ว คุณภาพยาจะไม่ตก
อือฮึ
และที่สำคัญคือต้องปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพเพียงพอด้วยครับ จุดนี้ถ้าพลาดนี่คือเสียหายเยอะมากทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายเลยครับ
โหฟังดูท้าทายมากเลยค่ะ พอผลิตยาได้แล้วเนี่ย ก็ต้องจัดการให้ยาไปถึงมือผู้ป่วยที่เข้าร่วมการทดลองอย่างถูกต้อง อันนี้น่าจะนำเราไปสู่เรื่องวิศวกรรมระบบหรือ Systems Engineering กับการจัดการสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่อุปทานของการทดลองทางคลินิกหรือ CTSC ใช่ไหมคะ ฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะ
ใช่ครับ ซับซ้อนมาก มันคือการวางแผนแล้วก็ควบคุมการเดินทางทั้งหมดของยาเลยนะครับ ตั้งแต่ออกจากโรงงาน การบรรจุ ติดฉลาก การจัดเก็บ การขนส่ง ซึ่งอาจจะข้ามประเทศด้วยนะ
ค่ะ
ไปจนถึงการจัดการยาที่เหลือใช้หรือยาที่หมดอายุ คือทุกอย่างต้องแม่นยำมากๆแล้วหนึ่งในหัวใจสำคัญที่แบบซับซ้อนสุดๆและคือ
อือหือ
cold chain ครับ การควบคุมอุณหภูมิ
อ๋อ ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก
โดยเฉพาะกับยาพวกยาชีวภาพ ที่มันจะไวต่อความร้อนมากๆครับ วิศวกรต้องออกแบบระบบทั้งหมดเลย ทั้งการบรรจุ การขนส่ง แล้วก็ต้องมีระบบติดตามอุณหภูมิตลอดเส้นทางด้วยนะ เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ว่ายาจะไม่เสื่อมสภาพไปซะก่อน
ค่ะ
ซึ่งระบบ IT ดีๆ เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยจัดการข้อมูลพวกนี้แหละครับ ที่มันเยอะมากๆ ให้เป็นไปได้จริง
พอพูดถึงยาชีวภาพก็ต้องมาที่สาขาวิศวกรรมชีวภาพ หรือ Bioengineering เลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าอันนี้สำคัญมากเป็นพิเศษเลย เพราะยาชีวภาพมันซับซ้อนกว่ายาเคมีทั่ว ๆ ไปเยอะเลย
ใช่ครับ ซับซ้อนกว่ามาก ตั้งแต่การออกแบบ bioreactor หรือถังปฏิกรณ์ชีวภาพเลยนะ คือต้องคุมสภาวะให้เซลล์เนี่ย มันผลิตยาออกมาได้ดีที่สุด
อือฮึ
ไปจนถึงกระบวนการที่ท้าทายมาก ๆ อย่าง downstream processing หรือ DSP ที่เราเรียกกัน คือการแยกยาออกมาแล้วก็ทำให้มันบริสุทธิ์
ค่ะ
ซึ่งต้องทำอย่างระมัดระวังมาก เพื่อให้โปรตีนยาที่ได้มามันยังคงประสิทธิภาพอยู่ ไม่ใช่แยกมาแล้วใช้ไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
รวมถึงเรื่องการควบคุมความสะอาดในระดับสูงมาก ๆ ด้วยระบบ CIP Sterilize in Place คือ Clean in Place Sterilize in Place เป็นระบบทำความสะอาดฆ่าเชื้อในท่อในถังแบบอัตโนมัติ แล้วก็เรื่องการออกแบบห้องสะอาดหรือ Clean Room ด้วยครับ
โห ความท้าทายเรื่องการรักษาประสิทธิภาพโปรตีนนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคงเชื่อมโยงกับเรื่องคุณภาพโดยตรงเลย แล้วอย่างนี้วิศวกรจะมั่นใจได้ยังไงคะว่ากระบวนการที่ออกแบบมาเนี่ย มันผลิตยาได้คุณภาพดี เหมือนเดิมสม่ำเสมอทุกครั้งเลย
นั่นแหละครับ คือบทบาทสำคัญของการตรวจสอบกระบวนการหรือ process validation
อ๋อค่ะ validation
ครับ มันไม่ใช่แค่การตรวจสอบธรรมดานะ แต่มันคือการสร้างหลักฐานเลย เป็นเอกสารยืนยันว่ากระบวนการที่เราออกแบบไว้เนี่ย มันสามารถผลิตยาที่ได้มาตรฐานเดิม ซ้ำๆได้สม่ำเสมอจริงๆ
อือหือ
ซึ่งอันนี้จำเป็นมากๆครับสำหรับเฟส 3 แล้วก็ตอนยื่นขออนุมัติยา ถือเป็นงานหลักๆ ของวิศวกรเลยก็ว่าได้
แล้วยังมีเรื่องพื้นฐานแต่อ่านในข้อมูลแล้วรู้สึกว่าเออสำคัญมากๆเลย ก็คือการสอบเทียบเครื่องมือหรือ calibration กับการบำรุงรักษาหรือ maintenance ค่ะ
ใช่ครับ ดูเหมือนเป็นเรื่องเบสิกนะ แต่สำคัญสุดๆเลย การสอบเทียบเนี่ยให้มั่นใจว่าเครื่องมือวัดค่าต่างๆ มันแม่นยำจริง ๆ เช่น เครื่องชั่งหรือมิเตอร์วัดการไหลต่างๆ
ค่ะ
ถ้ามันวัดผิดพลาดไปนิดเดียว ก็อาจจะใส่ส่วนผสมผิดปริมาณได้เลย ซึ่งกระทบคุณภาพความปลอดภัยโดยตรง
จริงด้วยค่ะ
ส่วนการบำรุงรักษาก็ทั้งแบบป้องกันคือ PM Preventive Maintenance ทำตามรอบ กับแบบแก้ไข CM Corrective Maintenance คือตอนมันเสีย อันนี้ช่วยให้เครื่องจักรทำงานได้ต่อเนื่อง ไม่ใช่มาเสียกลางคัน
อือหือ
เพราะถ้าเครื่องจักรเสียกลางการผลิตเนี่ย ยาอาจจะปนเปื้อนหรือคุณภาพเสียไปทั้งล็อตเลยก็ได้ วิศวกรก็ต้องวางแผน แล้วก็จัดการเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยครับ
ทีนี้มาดูตัวอย่างจริงจากข้อมูลกันบ้างดีกว่าค่ะ ความสำเร็จของวัคซีน mRNA โควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ย มีมุมมองทางวิศวกรรมที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ จุดเด่นที่ข้อมูลชี้ชัดเลยคือความเร็วครับ ความเร็วในการ scale up หรือขยายขนาดการผลิตเทคโนโลยีที่ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะ อย่าง mRNA ที่อยู่ใน lipid nanoparticles หรือ LNP เนี่ย
ค่ะ
LNP จาก scale lab เล็กๆ ไปสู่ระดับอุตสาหกรรม ผลิตได้เป็นพันล้านโดสในเวลาที่สั้นมาก
สุดยอดเลยค่ะ
ๆ รวมถึงการจัดการ cold chain ที่ท้าทายสุดๆ เพราะวัคซีนบางตัวต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำมากๆ -70 องศาเซลเซียสตลอดการขนส่งทั่วโลกเลย
โอ้โห
แล้วก็ยังมีการนำระบบอัตโนมัติมาใช้อย่างกว้างขวางด้วยครับ เพื่อเร่งการผลิตให้ทันความต้องการ
ในทางกลับกันข้อมูลก็ยกกรณีคลาสสิกเลยคือทาลิโดไมด์มาเป็นบทเรียนราคาแพงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ กรณีนั้นเป็นโศกนาฏกรรมที่ เกิดจากการทดสอบด้านความปลอดภัยที่ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะผลกระทบต่อทารกในครรภ์ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ทดสอบกันอย่างเข้มงวด
ค่ะ
มันเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกเลยนะ ต้องออกกฎหมายยาที่เข้มงวดขึ้นมากๆ บังคับว่านอกจากจะต้องพิสูจน์ว่ายามีประสิทธิผลแล้วเนี่ย ต้องพิสูจน์เรื่องความปลอดภัยอย่างรัดกุมด้วย ก่อนที่ยาจะได้รับการอนุมัติ
อือฮึ
ซึ่งการทดสอบต่างๆ รวมถึงกระบวนการทางวิศวกรรมที่รัดกุมขึ้นเนี่ย ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญตรงนี้แหละครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
ข้อมูลยังมีตัวอย่างปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจริงในโรงงานด้วยค่ะ เช่นสมมติว่าเกิดการปนเปื้อนหรือ contamination ขึ้นมาในระหว่างการผลิตยาชีวภาพสำหรับเฟส 3 เนี่ย วิศวกรจะเข้ามาแก้ปัญหายังไงคะ
ครับ ขั้นแรกเลยคือต้องสืบหาสาเหตุให้เจอ หรือที่เรียกว่า root cause analysis
ค่ะ RCA
ใช่ครับ ต้องตรวจสอบย้อนกลับไปทั้งระบบเลย ตั้งแต่ ขั้นตอนการทำงานของคน ระบบทำความสะอาดอัตโนมัติหรือ CIPS ว่าพารามิเตอร์ต่างๆ มันถูกต้องไหม มีจุดไหนในท่อที่อาจจะทำความสะอาดไม่ถึงหรือเปล่า
อือฮึ
ระบบกรองอากาศ HVAC เป็นยังไง ระบบน้ำที่ใช้ผลิตยา หรือ water system มีปัญหาไหม
ค่ะ
พอเจอสาเหตุแล้วเนี่ยก็ต้องมาออกแบบแนวทางแก้ไขเชิงวิศวกรรม เช่น อาจจะต้องปรับปรุงดีไซน์ท่อใหม่เลยไหม หรือปรับค่าต่างๆ ในระบบ CIPS หรือเพิ่มประสิทธิภาพการกรองอากาศให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งปรับปรุงขั้นตอนการทำงานแบบปลอดเชื้อของพนักงาน หรือการอบรมเพิ่มเติมครับ
โห ฟังดูแล้วการตัดสินใจของวิศวกรแต่ละอย่างนี่ส่งผลกระทบสูงมากๆเลยนะคะ ทั้งกับความสำเร็จของการทดลองโดยตรง ความปลอดภัยของผู้ป่วย แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายมหาศาลด้วย
ถูกต้องเลยครับ การแก้ปัญหาพวกนี้อย่างการปนเปื้อนเนี่ย ถ้าแก้ได้เร็ว ตรงจุด มันช่วยรักษาทั้งชีวิตคน แล้วก็ลดความสูญเสียได้มหาศาลจริง ๆ ครับ จะเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ค่ะ
วิศวกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคเพียวๆนะ แต่มันคือการจัดการความเสี่ยงความซับซ้อนทั้งหมด เพื่อให้การทดลองทางคลินิกที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยที่สุดครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยว่า วิศวกรในหลาย ๆ สาขาเลย เป็นเหมือนผู้ปิดทองหลังพระจริง ๆ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการเปลี่ยนไอเดียยาใหม่ ๆ ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมสำหรับการทดลองในมนุษย์อย่างได้แบบปลอดภัย แล้วก็มีคุณภาพด้วย
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือการบูรณาการความรู้ทางวิศวกรรมเข้ากับการควบคุมคุณภาพ แล้วก็การจัดการที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อเป็นฐานรากให้กับการพัฒนายา ซึ่งสำคัญต่อชีวิตผู้คนมากๆครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากข้อมูลชุดนี้ค่ะ คือในอนาคตข้างหน้าที่เรามีแนวโน้มจะมีการรักษาที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเช่น พวกเซลล์บำบัดหรือ cell therapy หรือว่ายีนบำบัด gene therapy เนี่ย คิดว่าบทบาทแล้วก็ความท้าทายของวิศวกรในการทดลองทางคลินิกสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างคะ